สองหน่วย นะฮะ อู้ เนี่ยดอกมันนะ อืม
มายังเฮาเฮางอกอยู่
<laughs> อันนี้ นี่ ไข่
เห็ดไข่คือเห็ดไข่
แม่เซอร์เออ เอาอยู่แคม ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้านะมื้อนี้กลับไปหาเห็ดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะเห็ดออกหลายละ ไปแต่ดึกแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ยังมืดอยู่ค้างหม้อข้าวแล้วกะ พอเดี๋ยวมาหาเห็ดหม้อข้าวก็เฮ้ยพอเพิ่นอัน เฮ้ยพอเพิ่นเผา ยังทันแจ้งคักไปเลยมากับอีแม่แล้วกันสาวเนี่ย มาหาอยู่แคมเซ่พ่อแม่พี่น้อง จักสิได้หรือบ่เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งน้ำเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่เลย
จริงๆครับกระดุมกระป๋อง มีฟาดวะนี่เราเลิกบ่ให้
ยังนำคำเซ่
ไปพวกมาโต
ความไปหาพระนะ
หาลงถ้วยนี่
โอ้โหโตไปเลยมีไฟเพื่อนจ้ะ
คุณบอก นะฮะถ้าเราเห็นหงเห็นหนเลย หมานแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เท้าเท้าหมกรอดหมดแล้วนะฮะ เฮ็ดน้ำมะน้ำหมองบ่ นะ เนี่ยดอก เท้าคักแล้วมึงเนี่ย
ฉันมาว่าไม่เห็นมาเดี๋ยวนี้
หาเฮ็ดอีโถ
จะไล่จะไล่ขึ้นมา
นี่นะฮะ อืมไอ้รอดแล้ว <laughs> น่ะนี่อืม พูดเลย สะหาแล้วก็ อืมน่ะดอกนี่ อันงามนะจ๊ะมึงอันหาเขาออก พ่อบอลละดอกสองดอกนะ อืมเท่าละอันนี้ซื้อ นะฮะ โอ้ น่ะนี่ดอกนี่ <laughs> ไม่เห็นนะ เบ็ดแล้วมั้ง หาซะคักๆมันจังเห็น สองดอก อืมสามดอกปูอยู่นี่ ดอกนี้ค่ะ เท่าคักแล้ว อืมเออนั่นดอกนี้ งามอยู่ดอกนี้เถอะ สามดอกบนนี้ค่ะบนละสองบนละสามไปค่อยพี่น้อง
สามตัวบ้าตัวน้อย
อันนี้บอ อันนั้นเอาไหมเท่าแล้วเอาไหม
อันนี้บอกคุณแม่
นะนี่ทั้งที่ หายมาหดที่แล้วล่ะ
เอาไหมเอาไหม
อ๋อก็ได้
เอาไหม ดอกเท่า
โอ้ เปิดไม่ละเนาะจ้ะ
มันเท่าแล้ว
งามอยู่
ใช่
ตีนนั่นเลือกตีนนั่น มา
เออเออ อืมหมูใหญ่อยู่เนาะวันนี้เสิร์ สองดอก ยังงามอยู่บนนี้ บนนี้หรอปะ
หาไหมหาไหม ยังหาหน่อไม้อีกอะ แม่ อยู่อยู่ยอดอยู่หัน
อืม มาแล้วเฮ้ยพี่น้องเห็นเห็ดตับ เห็ดปวกเห็ดปวก หนึ่งดอก สองดอกนี่หัวโพนเนาะ คุยบ่แม่ ดอก สามดอก สามดอก อือหือ มานมานหาก็ได้เห็นเห็ดตับปวก อะไรมีดเหแล้วบัด อืม สอง สี่ดอกอยู่บนนี้ก็ เห็ดปวกพอยพี่น้อง น่ะ ได้สี่ดอกบนนี้นะ
อ้าวสัตว์
งูใหญ่อะไรนะพวก
อืม
มันไม่เหมือนเลยนะ
เอา
งูมันใหญ่ อืม
แล้วน้ำไปซื้อมาแล้ว
อ่ะ
ทาง เถเขาคุณนะ
โอ้น่ะบนนะกะ
บ่อนนั้นกับบ่อนนึงจุ่มนึงนะ
พอเท่าแล้วเนาะ โอ้
นี่โต
ฮะ
เห็ดเพาะ
ให้พอ อะไร
เลย บ่
อ่าตัว เท่าอะไรบนนี้เซอร์ แต่ก็ได้อยู่
ไม่เก็บแล้วนะนี่
โอ้ย ดินบงกึ หานไหม
อยู่พี่
เท่าอะ
เรียบร้อย กูไม่ย่างแค่ ต้องปุ้นจักทั้งละ ย่างไปนี่นะ
เอ๊ะนะ
ร้อนละ
<laughs> เห็นเห็ด เห็นน้ำผึ้งดอกใหญ่นึงว่าอยู่ห้องสลามโอ้พัน นอนผม ดอกเดียว เฮ็ดไปกัน เห็ดน้ำผึ้ง ดอก
เพาะกระลูกกระลูกอยู่ทางไหน
พอเดี๋ยวเลาะไปเลาะมา ลำไปลำมาบอนเก่า พอแกงละ
เยอะเนาะก็คือ
เอออืม
เห็นไหม มันโฟล์ขึ้นมา
มันบอกได้ว่าดอกเดียวนั่นได้
นี่กันได้สามไปแล้ว
อันนี้
อืม
ตะหาเห็ดเพาะ เห็ดเพาะกันนี่
ไปแล้ว
บ่ได้
แล้ว
จักเห็ดคือบ้าค่ะ ดอกน้อยๆดอกเดียวนะบ่ โอ้ยน่ะนี่
เย็บ
ฮ่าฮ่า มานเห็ดเพาะเว้ย น่ะนี่จักเห็ดเหลือเนาะ
นี่ก็ได้แล้ว
เห็ดเพาะหนังน้อง
เนี่ยค่ะเขาโลขึ้นมาแล้วพี่เอ้ย
อืม มดละสองดอกมันก็บ่จัก
สองรอบใช่ไหม
อืม
นี่จะเห็นอีกแล้ว
นี่เนาะ พอหนัง หืมนั่นนี่
เห็นเห็น
อืมสะหะ ใบตองปกมัน โอ้น่ะหน่วยนี่สักโลมา <laughs> โอ้ยยุ่งกะไหล
เนี่ยมีกันได้ด้วย
อืม เห็ดน้ำผึ้ง อืม อืม นะฮะหาซะน้ำมูนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัวตองปกมันมันมีคืออยู่โคก หนังโคกเท่านั้น หมดเลยแจ๊ก <laughs> พอหมดก็จะไปซะมากก็เห็น
นี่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 
อืมหมู
แล้วผัดกูเอาโทษสะหาหน่อไม้
<laughs> น่ะสองหน่วยผู้อยู่นี่ หน่วยใหญ่ๆทั้งหมด แม่แม่บ่นหยังฮอดเชอก็ฮอดละ
หอดบอลอันเอาให้ก็แล้วอันนี้เป็นไง
อืม เอาแม่น้อยนั้น
เอาบ่
มันลงนะ
โตละเยอะนี่เนาะ แต่ตบละ
<laughs> โยจะเหยียบจักพิเลอแล้วเนาะหากวาด
ตบนะ มานี่นั่นนี่ละ เตะเลยนะนี่
เย็บ
งะอยู่
มัน มันเอาเย็บนะ น่ะนี่ อือสะอ่อนหน่อยมันมึงแม่ มันง่ายอีนึง
เดี๋ยวซับโบตีมันมาเนาะ
นี่แม่นแบบมันออกจุ่มๆเดียวเนาะอ้อมบนละหน่อยบนละหน่อย
อ้อมกุ้งไม้ละตัว
อืมอ้อมแค่ อืมสองหน่วย ฮะ เอ้า อันนี้ ยังน้อยอยู่อันนี้สิ น่ะบีบแตะพอ นะฮะ
น่ะนี่ได้อยู่นะ
เห็นอยู่ใดสะไปสะมาจ้ะ น่ะนี่อู้อู้ แม่ดอกมันนะ อืม ดอกง่าย แม่นบ่นี่ แม่น
คือมายังเฮาเฮางอกอยู่
<laughs> โอ้เน่นี่อ๋อตัว เดี๋ยวจะสะอะไรบ่นี่เสือ ดอกง่าย แม่นบ่ดอกนี่โอ้น่ะนี่ นี่ ดอกมันใหญ่มันใหญ่ทั้งหมด น่ะเห็นน้ำผึ้งกัน <laughs> ทั้งเห็นน้ำผึ้งทั้งเห็ดเพาะ
เห็นหางเราสะดี
อืมน่ะฮะ อืมเขาโลออกมา หน่อยง่าย น่ะนี่ เออ
จะเห็นดุอยู่เนาะ เดิน
จักหน่อยไปแล้วว่าเห็ดเพาะ
คือเดือด้วยค่ะ
ห่างนี่ค่ะยกจุนๆขึ้นมาน่ะ อือหือเอามีดสะแล้วก็โคลขึ้นมาหน่อยง่ายอันนี้
ตัวนี้มันจะไปโคกบ่
มันหอนเหิน อือน่ะนี่ พวก ก็โต ถ้าอาหารภาคสุด
นี่หน่อไม้พวกนั้น มันสนใจมั้ง
เตว อันนี้หูก็นั่นนะ แดงมาละ
กำลังว่าพ่อจะมาปูเป็นสุดเจ้า จากนี้ บนพระเจ้าค่ะ
มันไก่ใช่เนาะทิมละลา
เดี๋ยว
ถ้าเห็นเฮ็ดน้ำผึ้งนี่ก็จะไก่ละ อืม
อยู่พระเลิกซะ
เฮ็ดไข่ อืม นี่นี่ เฮ็ดพอนี่ บดละอยู่คนละพระโหเอาไปถึง อ่ะ
หาหูเขา
เอาไหมเอาไหม
หาใช่เลย
ลงข่าวบ่
ข้าวก็ไม่มาไหม
หลุมดำลงข้าวเขาล่ะ
ให้น้ำผึ้งมาไหมให้ไข่ อืม
ยักเฮ็ดไข่ยักเฮ็ดเราละเอาบะข้างไปนี่ละ
พระนั้นตัวไม่หาบ่พระนั้นก็ออกแล้วตัวอย่างนะ
มันละ เฮ็ดเฮ็ดดิ โอ้ยน่ะนี่ กำลังอ้อได้ น้อยก็มี สะหาคักๆ โอ้ย จนบินอ้อ ตอนนี้ก็ออกมาแต่ป่าเฮ็ดแล้วพ่อพี่น้องเดี๋ยวพากันมือก่อนนะหาเฮ็ดมื้อนี้ก็หมานอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่ นี่ เฮ็ดเพาะเฮ็ดน้ำผึ้งเฮ็ดดิน เดี๋ยวพากันมือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนมัน
เข้าสิตัว
มาหอนเฮิดแล้วพ่อพี่น้อง
มันก็ให้ออกมาละ
พอแกง
หน่อไม้น้ำพอน้อง เนื้อแซ่บก็ไปเท่น
ทิมเลย
เฮ็ดพอน้อยนะ
มันกว้างปีเรา
ไม่ให้มันพอ
มาหน่อย
ชูมาใช่นี่
มันพงแล้วอ่ะ
คุณเพิ่งชูหามาเยอะไปเช่
อืม
อีนั่นก็ว่านี่ก็ได้หลายเติมแต่มันมาแต่พระเจ้ได้ทำนี่ล่ะ
เฮ็ดพอนี่ เดี๋ยว
อีเพื่อ
เฮ็ด
แม่นบ่
น้องสลาพระเจ้าบ่
อันนั้นแหละน้องสลา
อืม
มื้อนี้ก็
มาหอนเฮินแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาหอนแล้วก็อาบน้ำอาบใน อาบน้ำแล้วก็มาเลาะตีนเฮ็ด
คือนี่คือเฮ็ดซีน
เฮ็ดซีนน่ะนะ เว้ามันนี่แม่น เอาฟังพัก เอาฟังพังไปแต่ซิ
อันนี้ก็คือเฮ็ดซีน
เฮ็ดก็มีหลายแบบ เฮ็ดน้ำผึ้ง เฮ็ดน้ำมะน้ำหมอนี่เฮ็ดตับก็ได้
เด้เฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่คือเฮ็ดไข่
แม่เซอร์เออ เอาอยู่แคมหูหั่นอันนี้นะ เฮ็ดน้ำผึ้งเซอร์เกาะหนึงนะนะคือแม่นเฮ็ดน้ำผึ้งนี่ นั่นนี่แม่ แม่นบ่
แม่นเนาะเฮ็ดคือเฮาแกงนั่นแหละ แม่มดจะไปอยู่เกมอยู่
เฮ็ดเพาะเฮ็ดแพะก็ได้
จะนั่งเนาะจะนั่ง
จะนั่งจะนั่ง เฮ็ดเพาะนั่นแต่สะอ่อนมันคันได้หลายซะเนาะมันแต่น้อยใหญ่ๆหมด
แม่มดก็จ้อยแล้วหา
เดี๋ยวนางก็หาหูดเอาสะอ่อนมันงาม เพื่อจะไปนะ ไปพาเซนะ บดนะแห่งเตอไอ้คูณมีผ้าเฮารำหก ตรงหลายมีเฮาโอ้อีกตัวนึงนี่
ตามโตก็ได้
นี่
นี่อยู่
เท่าละเห็ดกะ อันเท่าก็มีอันหากำลังออกก็มี มันไม่ขมบ่เฮ็ดมัน เฮ็ดพวกนี้
ไก่ต้น ลงลงก่อน
เต็มเต็มหม้อ เดี๋ยวมันตำมะเพ็ดเชื่อไหมพี่น้อง เผ็ดตกจัก
ไม่คือ อืม แล้วผมฟังเลย โอ้
นั่นนะ
มามันนะค่ะมิงเข้ากัน
ปิ๊ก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 
โอ้
มามาสิ
มันบอก ฮะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกิน แกงเห็ด กินข้าว
มาพี่น้อง มาเด้อพ่อพี่น้อง กินแกงเห็ด
อืม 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 น้องใบแล้วบอแล้ว
อืม อืม
ได้มามา ได้ มา
แก่แล้ว
กันดิ ได้
ก็จะมีมาก ได้คือเจ้ากินเห็ดเพาะ เห็ดเพาะเห็ด มีบ้างเห็ดเพาะ เห็ดเพาะอันเสียบกับมือ
แก่มันต้นไปเลยสับ นี่ห่านเต็มรถแน่
นี่มันต้นแก่บ้าง
สี่
คือมันมี
เดี๋ยวเจอรถมันไปทอดกัน แล้วฮะตั้งข้าว เอามือห้องนั่นแหละ ให้ข้าวให้ มาให้กินแล้วก็กินดู
เปิดได้ แนะนำ
มาเข้ามา
เราต้องขยัน
บ้านเขา เขา
เขามาวันเฮา
ฮะ
เขามาวันเฮาเขาก็ งานเขา เขาไปว่าเขาก่อนไม่ได้นะ
เมื่อแล้วเขามาบอกเขามาหางาน ตอนเขาฮะ งาน เส้นผมเนี่ย แม่บอกมึงฮะ กายคอ <laughs>